สวัสดีค่ะกลับมาพบกับปัดนะคะ ปัทมา หล่อหลอมค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการความรู้เกี่ยวกับประกันชีวิต ประกันสุขภาพก็สามารถที่จะกดติดตามปัดที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ เราจะมีคลิปสาระดีๆ มาเล่าสู่กันฟังอย่างเป็นประจำเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ความรู้ที่ปัดจะนำมาฝากกันก็คือในเรื่องของโรคป่วยง่ายค่ะ โรคป่วยง่ายคือโรคที่ไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอดูอาการ คุณหมอวินิจฉัย จ่ายยาให้กลับไปทานยา กลับไปดูอาการที่บ้าน รักษาที่บ้านได้โดยไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ โรคป่วยง่ายเหล่านี้มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ โรคทั่วไปที่สามารถรักษาแบบผู้ป่วยนอกได้ Simple Diease หรือว่าโรคง่ายนั่นเองค่ะ อาหารเป็นพิษ ลำไส้อักเสบ การติดเชื้อไวรัส เยื่อบุตาอักเสบ ความผิดปกติของการทรงตัวที่มีอาการจากความผิดปกติของอวัยวะภายในหู ไข้หวัด ไซนัสอักเสบ คออักเสบเฉียบพลัน ทอนซิลอักเสบเฉียบพลัน ติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนบน ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เขาจะแตกต่างกันนะคะ หลอดลมอักเสบเฉียบพลัน เยื่อบุจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ หลอดลมอักเสบ เหงือกอักเสบและโรคปริทัน แผลในกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้นอักเสบ อาหารไม่ย่อย กระเพาะอาหารกับลำไส้เล็กอักเสบ ผิวหนังอักเสบ ลมพิษ ปวดหลัง กล้ามเนื้อเกร็งหรือเคล็ด การอักเสบของเนื้อเยื่ออ่อนในร่างกาย เช่น ข้ออักเสบ ปวดท้องและปวดอุ้งเชิงกราน เวียนศีรษะ ไข้ไม่ทราบสาเหตุ ปวดศีรษะ ความผิดปกติของการดูดซึมอาหารจากการรับประทาน การบาดเจ็บทางผิวหนัง อุบัติเหตุหกล้ม อุบัติเหตุพลัดตกหกล้ม อุบัติเหตุการชนกระแทก ติดตามอาการ และการรักษาเพื่อการฟื้นฟู ค่ะและรายชื่อโรคเหล่านี้นะคะ ก็เป็นโรคที่ป่วยง่ายค่ะ ป่วยแล้วไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลก็รักษาได้ที่ปัดนำมาฝากกันสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาประกันสุขภาพที่มารองรับค่ารักษาแบบไปหาคุณหมอแล้วกลับบ้านหรือว่าการป่วยแบบโรคง่าย ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่ตัวแทนประกันค่ะ ประกันสุขภาพตัวนั้นจะต้องเป็นประกันที่มีค่ารักษาแบบผู้ป่วยนอก หรือว่า OPD นั่นเองนะคะ สามารถสอบถามค่ะ แล้วให้อธิบายในเรื่องของเงื่อนไขกรมธรรม์นะคะ ข้อยกเว้นข้อจำกัดว่ามีอะไรบ้าง ก็ลองคุยกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข้อมูลที่ปัดนำมาฝากกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ หากท่านใดต้องการความรู้หรือว่าข้อมูลเพิ่มนะคะ หรือว่าต้องการอยากจะให้ปัดทำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ